สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับ <laughs> รถกับข้าวมา โอ้ย โดถือกล้องกับโดถือกล้องน่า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 ดูครับกับปีครับ มาเร็วทางนั้น ไปถือกับข้าวกินนะไป นั่นมอบดูมอบครับ มอบ ทำไร มอบทำไมอะฮะ
เอาหมูมา
ไปถือกับข้าวกินไปเร็วไป
ไปไปไปลูก หนูเดินสายตูดค่ะ เดินสายตูด FC จะไปเรียนมาสังเกตอันเป็นลุงใต้
โดมีตังค์หรือเปล่า ฮะ
ไปทางนี้มา
โดมีตังค์ไหม
บ่มีเงินพอบาทเนี่ยอันพากันบ่มีเงินพอบาทเนี่ยมาพากันเมื่อเบิ่งกระเป๋า
นั่นนั่น ดู
เล็กน้อย
เออ
มันเลือกเองเลย
เอา
เดี๋ยวสวย
มีตังค์ไหมน้องมีตังค์ไหม ฮะ เอามาบอกปีก็มึง อ้าวน้องมานี่ก่อนนะ นี่ก็ปั่นจักรยานนะ มานี่ก่อนมาเดี๋ยว น้องอยู่บน โอ้ยมาอยู่บนนี้ก่อน โอ้หมอบมาหมอบเอา
หมูอย่ามาตรงนี้
อ่าน
ขี้ดิน
นั่น
หมอบในขี้ดิน
นั่น มานี่ก่อนมาเร็วมา ก่อนลงทุนก่อนแป๊บไม่ไหวหรอกมาเร็วหมอบอีกหมอบอีกลุก
<laughs> ไม่อยากไป
มามันจะเล่นกับพี่หมอบกะว่าตะครุบไง
เออ มันขี้อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เออปั๊บปั๊บ เออไปหนักเนี่ย นี่ก่อน
เอาสายออกก่อน
ไปนั่นนี่ก่อน
<laughs> เรา
ถ้าขึ้นแล้วไม่กล้าโดดลงเหรอ
ไม่กล้า
ก็ขาสั่น
มีกระโดดครั้งเดียวแล้วก็ตักนอกนั้นไม่กล้าเลย
เข็ดเลย
เกต <laughs> จ่ายลาดกับจ่ายลาดก่อน เป็นอะไรอ่ะด้วยอ่ะ ไปช่วยตาไล่ ต้อนควายมันไป บ่อใหญ่ยังไม่เอาวัวออกที หมอกมาก เนี่ยเริ่มทยอยออกทีละตัวทีละตัวแล้ว อันนี้ปล่อยได้เลยกับด้านหลัง แต่บางตัวก็ต้องใช้เชือกสลักนะ เนี่ยแล้วก็มี3ตัวกับเด็กวัยรุ่นซน ดื้อมากๆกับ3ตัวนั้น โดนตีทุกวันนะ เด็กนุ่มเหมือนกับมันจน สวยกับบรรยากาศโอ้ยยอมรับเลยครับตรงนี้ นี่วิวแบบนี้นะครับ แล้วใต้กับกลองหลงเฟรม และอาร์ตเป็นแป้น ทำวิวค่ายสวยนะครับผม ค่ายโปสเตอร์นะ ดูกับสวยครับ วิ่งไปเสียโดวิ่งนำหน้าไปครับปอกไก่ไม่ไปก็ หันมอง ติ้นกันเลยครับแถวนี้ นู่นไอ้มู่คอยบ่าวโตน <laughs> นอนเงา นอนเสียอารมณ์นะ
เสียลมณ์ มาเสียอารมณ์ก็คือ พาไปวิ่ง นิดเดียวเองเพราะว่า หมอกลงนาไงไม่ได้พาไปวิ่งหรอกค่ะให้ลุงเดียพาไป ให้เขาไปขับถ่ายนะคะ
ก็ปวดอึ ให้เขาไปถ่ายอึก่อน
ค่ะ
ยังไม่ได้นั่นอันนี้ก็ไตเติ้ลตะกี้น้องปวด เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะก็เลยมาเก็บก่อนเอามาเก็บก่อน
เอามาเก็บก็หนูว่าไม่ให้ก็ปาไปแล้ว
เห็นมองแล้ว
ก็
คือใจไม่ดีแล้วเห็นเขาถอด เชือกออกจนเสียแนมน้ำเชือกอันนี้เลยค่ะ มองตามเฮ้ยถอดทำไมวะถอดทำไม
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย ถอดได้หยังนี่ ก็ไม่ได้อยากให้ถอดถอดให้หยังจังซี่นะ เออ
โอ้น้องอยากไปไหม ลุกขึ้นเร็ว ลุกเร็วอึ๊บทหารลุก อยากไปไหมอยากออกกำลังกายไหม เอาลุกเร็ว เร็ว
มองตามแต่เอ็น เมื่อไหร่อ้วนจะมาเมื่อ
นั่น เร็วลุกเอา
ไหร่อ้วนจะมา
เตรียมตัวให้พร้อมเร็วลุกให้ดีถ้านอนแบบนั้นไม่พาไปเร็วลุก อึ๊บ
ใครก็ได้พาน้องไปวิ่งที
ไปแล้วนะงั้นไปล่ะ ไปแล้วนี่นี่
หอมก่อนหอมก่อน
นี่ นี่นี่
ไม่สนใจ
นี่นี่ไปล่ะไปไหม
ไปบ่
ไปไหมไป
ไปบ่
ฮะ
ไปบ่
ไปไหม
มองเชือกค่ะมองเชือก
ไปไหมไป
ฉลาดฉลาด
เอาถ้าไปเหาะจับมือก่อนจับมือก่อน
ขอมือก่อน
จับมือกันขอมือก่อนเร็วขอมือก่อนไปไม่ไปขอมือก่อน ข้างนี้ด้วย
ไหนเอาใหม่เอาใหม่
เอาขอมือก่อนไปไหมเร็ว ขอมือก่อนเร็ว
ขอมือก่อนลูก
จะไปไหม
ทำหน้าแบบอย่ามาหลอกเลย
ไปไม่ไปเร็วเอาจับมือก่อนเร็ว
มาหลอก ขอมืออะไรบ่อยๆ
อ๋อข้างนี้ด้วยข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วย
ขอมือ
เอาไปเอามองเชือก
คนละ
เอา
นะคะ
นู่นมาเอาไป
จะคว่ำ
เอา พิงเชือกไปก่อน
เชื่อ
เดี๋ยวความที่อยากไปครับ
ไม่พาไปจะกัดให้ขาดให้หมด
เอาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ฝากจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงไว้ด้วยนะครับป่าหมกกวนน่ากินมาก แล้วก็ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง ต้องบุญแบน้อยแล้วก็บุญแอลแล้วแต่ชีวิตนะครับ วันนี้ไอ้หมูได้เจอผีเจ้าเขาเลย หมูดีใจแล้วครับวันนี้ ได้เจอแม่น้อยได้เจอพ่อเอกแล้วไอ้หมูว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม